เอาละฮะกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยตอนนี้เราก็ดำเนินมาถึง part ที่สี่แล้วเจ้าแก่น้อยของเราปราบเลซี่สำเร็จไปแล้วแล้วเราก็จะไปลุยต่อกันเลย ขนาดเจ้าเลซี่ตัวร้ายฉันยังผ่านมาได้อย่างง่ายดายแค่พวกลูกกระจอกอย่างแกนะไม่ขนามือของฉันหรอก เจ้าตัวเล็กตัวน้อย เชิญด้านหน้ากันเข้ามาได้เลยนะฉันไม่กลัวพวกแกสักนิดเดียว เฮ้ย โอ้ monster ตัวใหม่ เป็นกบ โอ้ย เจ้ากบน้อยพวกนี้ หน้าตาไม่น่าพิศวาสเอาซะเลย
อ้าว มันมีกบตัวใหญ่ด้วยเหรอเนี่ย
สิ่งมีชีวิตเล็กๆที่น่าสมเพชใช่เจ้าชอบไหมเจอแต่ของอร่อยเต็มไปหมดอันนี้คืออะไรน่ะนายเอาคนจับมาขายแบบนี้เหรอเฮลอบ แต่เรามีตังอ่ะซื้อเลย โอ้มีนักรบดาบกระดูกมาใหม่ด้วยโอ้ดาบใหญ่เหลือเกินขอได้ไหมอ้อยดาบในมือนั่นพี่ขอได้ไหม ขวานใหม่ที่แรงกว่าเดิม โอ้ หุ่นเชิดที่น่าสมเพชของมังกรแดงเจ้าข้าน้องคนเล็กที่สุดของเราพวกเราเหล่าบิชอปแห่งศรัทธาเก่าเราจะป้องกันตัวเองจากพวกนักรีดเช่นเจ้าเราคือผู้พิทักษ์พระวจนะที่แท้จริงเราจะไม่ทนต่อการดูหมิ่นเหยียดหยามเช่นนี้บาปของเจ้าซึ่งมีมากมายนักและสาวกที่จงรักของเจ้ามันทุกตนจะต้องทนทุกข์พวกมันทุกตนต้องหิวโหยและอดตาย อ๋อ จุเท นี่นี่นี่ข้าอยู่ที่ไหนท่านผู้นำ ฮะ เจ้าเฮเกตแกคือบาปแห่งความตะกะสินะ รอก่อนเถอะเจ้าเฮเกตแป๊บเดียวเท่านั้นแหละ ฉันจะไปจัดการนายให้ดู ขนาดเจ้าเลซี่ตัวร้ายยังไม่ได้ขนามือฉัน พวกแกเป็นใครอ้อยทำไมมันเจ็บอย่างนี้ จอมปีศาจกูซันมา โอ้เป็นกบที่พ่นไฟอย่างนั้นเหรอ เตรียมตัวไว้เถอะฉันน่ะไม่กลัวหรอกกบนะ โอ้ยโอ้ย โอ้ย กระโดดแรงมาก โอ้ไข่เป็นกบตัวน้อยสามารถวางไข่ได้นี่เอง ฮ่าฮ่าฮ่าชนะได้ในครั้งเดียวแหละเป็นไงล่ะ เดี๋ยวตอนนี้เนี่ยผมจะอัปเดตสถานการณ์ในบ้านให้ดูกันบ้าง ตอนนี้เราก็มีน้องๆเยอะแยะมากมายและที่นอนก็ยังไม่พอ ส่วนการอัพ ตอนนี้เราอัพมาถึงขั้นที่สองแล้ว เราจะยังไม่ขึ้นไปขั้นที่สามจนกว่าเราจะอัพขั้นที่สองพวกนี้ให้เต็มหมดก่อนนะ มงกุฎของเราก็อัพไป อันนี้ได้มาจากเลซี่นะ เราอัพให้กินข้าวได้วันละหนึ่งครั้งเพื่อได้หัวใจเพิ่มหนึ่งดวงนะ แค่นี้เลย แล้วเราก็ได้พิธีกรรมเพิ่มมาด้วยหนึ่งอันเป็นพิธีกรรมสังเวย ไหนๆก็ไหนๆจะลองสังเวยให้ดูก็แล้วกัน ใครมีค่าความศรัทธาสูงๆบ้าง ลาก่อนนะวาเลฟา อ๋อ เรียกปีศาจจากต่างมิติมาเลยเนี่ย ถึงมันจะเป็นวิธีที่ดีแต่ก็อย่าทำบ่อยจะดีกว่า หลังจากจัดการงานในบ้านหมดแล้วเราก็ควรจะไปเดี๋ยวนะ มีเด็กมาขายอีกแล้วเหรอ เอาตังไปเอาน้องมา เดี๋ยวนี้มี service ขายน้องถึงบ้านซะด้วย เอาละการซื้อขายเสร็จสิ้นแล้วรีบไปลุยกันต่อดีกว่า เออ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 เจ้าฮาเกตทำอะไรเอาไว้เนี่ย ฮะ มากันครบองค์เลย ห้าจุดเชื่อมต่อเป็นหนึ่งดาราห้ารางร้ายแห่งความหายนะห้าพี่น้องที่เคยยืนหยัดเคียงข้างห้าทวยเทพมีเพียงหนึ่งที่มรณะชามุระพวกเราไม่อยากรบกวนท่านแต่ชามุระมงกุฎแดงค่อยๆแข็งแกร่งขึ้นทุกวันมันทำสำเร็จเขาพลาดท่าเสียทีเลที่ถูกมันสังหารแล้วจากห้าเหลือแค่สี่จากสี่กลายเป็นสามจากสามกลายเป็นสองจากสองเหลือแค่หนึ่งและสุดท้ายก็จะไม่เหลืออะไรเลยชามุระกลับไปที่พักเสียเถอะเดี๋ยวเราจะจัดการเรื่องนี้เองคิดเช่นเดียวกันกับข้าหรือไม่คารามาใช่แล้วพี่สาวแน่นอนพี่สาวเจ้ายังอยู่หรือเปล่าภาชนะของมงกุฎแดงจงโค้งคำนับข้ามิเช่นนั้นเจ้าจะเสียใจไม่มีทางเจ้าจะโค้งคำนับด้วยความเคารพตัวเองหรือจะให้ข้าบังคับ ไม่มีทางซะหรอก ขวานของเราจะโจมตีช้าเพราะงั้นน้องจะโจมตีเร็วกว่าเราเราจะต้องตีแล้วก็หลบ ตีแล้วก็หลบไปเรื่อยๆ ใครอีกแล้วล่ะน่ะ ที่บอกจะทำร้ายพวกเราเราเป็นสาวกปกติธรรมดาหลงทางอยู่ในดินแดนที่ไม่คุ้นเคยท่านผู้ยิ่งใหญ่โซโซส่งพวกเราให้ออกมาตามหาของอันเป็นที่รักยิ่งของท่านเห็ดพิษท่านน่ะสนใจแต่เห็ดเท่านั้นนับวันความคลั่งไคล้ของท่านก็จะยิ่งเพิ่มขึ้นเรื่อยๆแต่พอพวกเราเดินทางมาถึงก็พบปัญหาคือพวกเราไม่รู้เลยว่าจะไปหาเห็ดพิษได้จากที่ไหนและตอนนี้พวกเราก็กลั ลัวเกินกว่าที่จะกลับไปมือเปล่า หากท่านนำเห็ดพิษไปให้กับเขา เขาจะตอบแทนท่านอย่างงามแน่นอน ท่านจะไปพบกับเขาได้ที่ถ้ำสปอร์
โอ้เปิดแมปใหม่อีกแล้วเราต้องหาเห็ดพิษไปสังเวยสิ เราฆ่าเจ้าไม่ได้สินะ ฮะฆ่าได้นี่พวกแกนี่เองเจ้าเห็ดพิษ มันหลอกกันได้อย่างนี้ ในด่านนี้มีตัวใหม่อีกแล้วเป็นนกฮูกผสมกบ โอ้ยปล่อยแมลงได้ รู้สึกว่าด่านนี้น้องๆจะเริ่มแข็งขึ้นเรื่อยๆแล้วเริ่มจะฟันน้องๆไม่ค่อยจะเข้าแล้วโอ้ย แถมการหลบก็เริ่มยากมากขึ้นซะแล้วด้วย แต่ทำยังไงได้ล่ะฉันมันเกิดมาเก่งน่ะ เยอะแยะไปหมดเลยไงล่ะ ตัวเล็กตัวน้อยเชิญเข้ามาได้เลย ข้าน่ะไม่กลัวพวกเจ้าหรอก เราไม่มีอะไรจะเป็นจะต้องไปกลัวพวกเขาเพราะว่าเรา มันระดับพระเจ้าไงโอ้ย พระเจ้าไม่มีคำว่าเจ็บหรอกนะ โอ้โห เจ้าตัวนี้เหมือนจะพ่นพิษได้ด้วยล่ะโอ้ยโอ้ย ลืมไปว่ามันพ่นแมลงได้ ไม่ใช่พิษสิ เลือดของฉันกำลังจะหมดไปอีกแล้ว ฉันจะผ่านมันไปให้ได้นะ ว้าวได้หัวใจมาสองดวงเลยฉันจะต้องอดทนเก็บเลือดไว้ให้ได้มากที่สุดได้โปรดเข้าใจฉันด้วย โอ้กบตัวใหม่อีกแล้วเหรอพ่นไฟได้หรือเปล่าเนี่ยตัวเนี้ย ใช่จริงๆด้วย โอ้ย อุตส่าห์คิดว่าจะประหยัดเลือดได้แล้วนะ เชิญดาหน้ากันเข้ามาเลย โอ้ย โอ้ยแมลง ตัวมันเล็กนะมองไม่เห็น ในตอนนี้อาวุธของเรามีทั้งบัฟตีเร็วและบัฟตีแรงแล้วมันจะไปแพ้ได้ยังไงกันล่ะ โอ้ย ทำไมฉันโดนฟันบ่อยซะเหลือเกิน นี่ถ้าขวานโจมตีเร็วอีกนิดนึงก็คงจะดีกว่านี้แล้วนะ โอ้ยมาถึงก็โดนเลย ตอนนี้เลือดของเราเหลือแค่ดวงครึ่งแล้วเพราะงั้นเราจะต้องพยายามหลบให้ได้มากที่สุด อ๋อเราได้เลือดมาคืนแล้ว เอลิกอสฉันเดินทางมาเจอกับแกแล้ว โอ้นกฮูกอย่างนั้นเหรอโอ้ยโอ้ยไม่เอาไม่เอากลัว โอ้ย น่าจะไม่ใช่งานที่ง่ายแล้วนะสิ โอ้ยไม่ ไม่ว่ามันจะยากเย็นแค่ไหนข้าจะผ่านมันไปให้ได้ เราจะตั้งใจเก็บเลือดเอาไว้ให้ดีที่สุด พวกแกจับน้องกบมาทำอย่างนี้เนี่ยนะ
นมัสการบ่อรับของสังเวยของพวกเราอวยพรให้ดินแดนและการเก็บเกี่ยวของเราอุดมสมบูรณ์ไม่มีความอดอยาก
มาอยู่กับฉันนี่แล้วพวกแกจะไม่อดอยาก เจ้าหาเกณฑ์มันจะไปให้อะไรพวกแกได้ กันเล่า
ยอมตายด้วยคมดาบของข้าซะดีๆเถิด โอ้มากันเรื่อยๆเฮ้ย เจ้าน่ะตายซะเถิด มากันเรื่อยๆไม่รู้จักเหน็ดเหนื่อยกันบ้างหรือยังไง
น้องเคโรโรพี่มาช่วยแล้ว ฉันมาล้างแค้นแกแล้วเฮลิกอส เตรียมตัวไว้ให้ดีล่ะ เพราะฉันน่ะโจมตีเร็วมากเลยล่ะนะรอบเนี้ย นี่ยังไงล่ะนี่ยังไงล่ะพลังของฉันน่ะ สเต็ปแกปล่อยลูกน้องเสร็จแล้วแกก็จะบิน เสร็จแล้วแกก็จะจิกฉันหนึ่งที แล้วฉันก็จะฟันแกรัวๆในจังหวะนี้ไงล่ะอ้าว โอ้โหแกเลือดของฉันเหลือนิดเดียวซะแล้วสิ โอ้ย ฮ่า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 เป็นไงล่ะเฮลิกอส ในระหว่างนี้แล้วก็แวะไปทำ quest กันสักนิดดีกว่าฉันเอาเห็ดพิษมาส่งแล้ว นายงั้นหรือคือโซโซสวัสดีคุณนักเดินทางข้าคือใครนะหรือข้าคือโซโซยังไงล่ะเป็นนักวิจัยสารพัดเห็ดขอเดาคิดว่านั้นคงทำให้ข้าดูน่าสนใจละสิฮ่าฮ่าฮ่าเป็นแค่เรื่องตลกเล็กๆน้อยๆที่โซโซชอบเล่าให้ฟังใช่ใช่เห็ดเห็ดมันคืองานอดิเรกของโซโซต้องการมันมากกว่านี้โซโซอยากได้มากกว่านี้อีกเจ้าจะเก็บรวบรวมมันมาให้โซโซใช่ไหมล่ะใช่หรือไม่ล่ะโซโซไม่ไว้ใจสาวกของตัวเองพวกมันทั้งขี้โกหกและขี้ขโมยกระซุบกระซิบนินทาโซโซ ข้าพึงจะรู้นะโซโซจะทำทุกอย่างจะอธิษฐานบูชาเจ้าโซโซอุทิศตนให้กับงานของเจ้าหรือข้าจะกระชากหัวใจของแกออกมาก็ได้ ฮ่าฮ่าโซโซจะแสดงให้เจ้าเห็นเป็นตัวอย่างถึงพลังอำนาจของเห็ดเล็กๆน้อยๆที่เปลี่ยนแปลงความคิดของสาวกเจ้าแต่เจ้าไม่จำเป็นต้องใช้มันกับโซโซโอ้ไม่นะโซโซยินดีที่จะติดตามเจ้าด้วยความเต็มใจตราบใดที่เจ้าคงนำเห็ดมาให้โซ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 จะยอมทำทุกอย่างจงวิ่งเข้าไปในเส้นทางสู่อานุระและค้นหาเห็ดมาให้โซโซเจ้าอาจจะไม่เคยพบเห็นเห็ดมาก่อนแต่เจ้าจงหาพวกมันพวกมันจะต้องอยู่ในนั้น นี่ไงล่ะเห็ดของโซโซมารับไปเลยใช่ใช่ให้โซโซให้โซโซให้โซโซยอดเยี่ยมมากๆยอดเยี่ยมแต่มันยังไม่พอนะเอามันมาให้โซโซอีกแล้วโซโซจะแสดงให้เจ้าเห็นถึงวิธีการล้างสมองพวกสาวกโซโซคิดว่าเจ้าอาจจะอยากได้อะไรบางอย่างตอบแทนความพยายามของเจ้าใช่หรือไม่ไม่มีปัญหาโซโซจ่ายหนี้ของตัวเองเสมอเอานี้ไป เอออะไรล่ะเนี่ย ฮะชิ้นส่วนอะไรแปลกๆอีกแล้วเอาล่ะมันเหลือแค่สองประตูเท่านั้นน่ะ ฉันมีพลังเวทรูปแบบใหม่ด้วยนะ ฮะคราวนี้เป็นแมลงระเบิดเหรอ อ๋อนี่ไงล่ะเวทน้ำแข็งแบบใหม่ โอ้
รู้สึกราวกับว่าเมื่อไม่นานมานี้เองที่เราได้ตัดสินใจที่จะขับไล่มงกุฎแดงออกไปเพียงแค่ไม่กี่พันปีนี่เองพวกนอกรีตที่ไม่อาจเทศสั่งสอนได้ข้าจะไม่ยอมปล่อยให้อุดมการณ์ที่ชั่วร้ายเช่นนี้คงอยู่ต่อไปได้ด้วยบาปนี้ข้าขอสาปแช่งให้เจ้าต้องชดใช้กรรมอย่างช้าๆและเจ็บปวดข้าขอสาปให้ลัทธิของเจ้ามีแต่ความอดอยากและด้วยความโลภและความทะเยอทะยานที่ไม่อาจควบคุมได้มันจะดึงดูดเลือดของพระเจ้า
โอ้โอ้ไม่นะ น้องๆข้าจะหิวตายกันหมดแล้วปีศาจแห่งความตะกะเอ้ย ด่านนี้ยังอีกยาวไกลแต่ถ้าเราประคองเลือดเอาไว้ได้เท่านี้ตลอดเราก็จะสามารถพิชิตบอสได้อย่างแน่นอนไม่ทันไรเลือดหายไปแล้วสองขีด พวกเจ้าคงเป็นแค่พวกที่หลงผิดเอาเถอะเอาเถอะข้าให้อภัยพวกเจ้าโอ้ย ฮะเซปางั้นเหรอ เอาละฉันว่าฉันก็พร้อมระดับหนึ่งแล้วนะ ขอดูก็อ้อย โอ้โห แกกระโดดหนึ่งทีแกเรียกลูกน้องได้หนึ่งตัวเลยเหรอ โอ้ย ยากเอาเรื่องเหมือนกันนะเนี่ย อ๋อ แต่ฉันคิดว่าฉันมีเลือดเยอะพอที่จะสู้กับแกแล้วโอ้ย
โอ้ยทำไมไม่กิ้งหลบล่ะเนี่ยโอ้โหปล่อยมันรัวๆเลยเลือดของฉันจะหมดแล้ว ฉันต้องทำได้สิ
ฉันต้องทำได้เซ่ไม่นะ แค่ทีเดียว เอาละฉันมาแก้แค้นแกแล้วเจ้าเซปา โอ้ยมันเจ็บนะรู้ไหม ฉันไม่ยอมแพ้อะไรง่ายๆหรอกนะ เจ้าเซปา เอาละเราชนะแน่ๆรอบนี้ ถ้าเราใจเย็นมากพอจะค่อยๆตีไปทีละที ค่อยๆโจมตีน้องไป เจ้าคางคกน้อยเป็นยังไงล่ะ เอาละครับใน part นี้เราปราบ mini boss ไปแล้วถึงสามตัวแล้วเดี๋ยวใน part หน้าเราจะมาลุยกับเจ้าเฮเกตพี่สาวของเจ้าเลซี่และเดี๋ยว part หน้าเรามาติดตามก็เราจะสามารถปราบมันได้ในกี่รอบหรือจะปราบมันได้ภายในรอบเดียวกันเลยและอย่าลืมถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ